สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวออสเตรเลีย และชาวอาเซียน หลังจากที่ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เอาชนะแมคคาเธอร์ FC จากออสเตรเลียไปได้ 2-0 ในการแข่งขัน AFC Champions League 2 2025-2026 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เลกที่ 1 ในการแข่งขันวันนี้ ตัวแทนจากไทยลีกอย่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด เดินหน้าเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึก AFC Champions League 2 2025-2026 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เลกที่ 1 ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแมคคาเธอร์ FC แชมป์กลุ่ม E จากออสเตรเลีย ที่สนาม True BG Stadium ในเกมนี้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน จัดทัพใหญ่เต็มสูบ พร้อมได้แข้งหลักที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับสู่สนามเป็นตัวจริง ซึ่งเปิดมาในนาทีที่ 37 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดปลดล็อก ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่ทิติพันธ์แทงทะลุให้วันชัย ก่อนบอลจะมาถึงเอเลียสอัลฮาฟซัดประตูซ้ายผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเฉียบคม และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ต่อมาในครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 72 เจ้าถิ่นสวนกลับเร็วจากอาตูมูราลากเดี่ยวขึ้นมาก่อนจะจ่ายให้มูเซนยิงติดเซฟ บอลกระดอนกลับมาเข้าทางอาตูอีกครั้ง เจ้าตัวแต่งหนึ่งจังหวะก่อนจะปั่นด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวย จบเกมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตัวแทนจากไทยลีก เอาชนะ2-0 กุมความได้เปรียบก่อนออกไปเยือนแมคคาเธอร์ FC ในนัดที่ 2 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 14:45 นาทีตามเวลาของประเทศไทย เรามาฟังกันว่าชาวออสเตรเลียและชาวอาเซียน พวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวออสเตรเลียคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เดินทางบินไปถึงประเทศไทย แต่แทบสร้างโอกาสในการจบประตูไม่ได้เลย นี่ไม่ใช่แมคคาเธอร์ที่ฉันรู้จัก นัดที่ 2 ต้องกล้าเล่นมากกว่านี้ ถึงจะมีโอกาสในการเอาชนะ มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีม True Bangkok United เล่นกันคมและเป็นระบบมาก เห็นได้ชัดในเรื่องความมั่นใจ ซึ่งแตกต่างกับทีมเราที่ดูประมาทตั้งแต่นกหวีดแรก ซึ่งในเกมนี้แทบจะหาจังหวะในการจบประตูไม่ได้เลย มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมนี้ผลการแข่งขันมันน่าผิดหวังมากสำหรับฉัน แต่แค่ 2 ประตูเท่านั้น ถ้าเรากลับมาเล่นที่ออสเตรเลีย แล้วเล่นในแบบสไตล์ที่เราคุ้นเคย ยังมีโอกาสในการพลิกเอามาชนะได้ ขอให้แก้ไขข้อเสียในเกมนี้ด้วย ความคิดเห็นชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อุตส่าห์ได้เจอกับทีมอันดับที่ 2 ของอีกกลุ่ม คิดว่าจะเป็นเกมที่ง่ายๆ แต่ทำไมถึงโดนทีม True Bangkok United สอนบอลแบบนั้นล่ะ มันเป็นอะไรที่น่าเศร้า มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวสั้นๆ ในเรื่องนี้ว่า ในเกมนี้เราจะต้องยกเครดิตให้กับคู่แข่งอย่าง True Bangkok พวกเขามีการจบสกอร์ที่เฉียบคม และพวกเขาก็ครองบอลได้ตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะการเล่นจังหวะเดียวที่แม่นยำในเกมนี้ ความคิดเห็นชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า แมคคาเธอร์จะต้องมีการสร้างสรรค์มากกว่านี้ โดยเฉพาะในเกมรุก ซึ่ง True Bangkok ในเกมนี้พวกเขาเล่นกันได้สบายๆตลอดทั้งเกม กองหลังของเราไม่มีการกดดันคู่แข่ง แบบนี้คือความผิดพลาดของแท็กติกโค้ช มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวถึงเกมนี้ว่า แดนกลางของทีมแมคคาเธอร์โดนกดจนหมดรูป ทรูแบงค็อกควบคุมจังหวะเกมเหมือนเป็นทีมชั้นนำของเอเชีย บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของเรา ขอให้เอาชนะได้ในเกมนัดที่ 2 ที่กลับมาเล่นในบ้าน มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวสั้นๆ ในเรื่องนี้ว่า ผลการแข่งขัน 2-0 อันตรายก็จริง แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ยิงเร็วในบ้านของเราสักหนึ่งลูก ความกดดันทั้งหมดจะไปอยู่ฝั่ง True Bangkok ขอให้เรากลับมาให้ได้
วันนี้ผมขอแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย ส่องสว่างยาวนานถึง 12 ชั่วโมงต่อคืน มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าไฟฟ้า จากปกติราคา 1,950 บาท แต่หากท่านบอกว่ามาจากช่อง KJ Comment ลดเหลือ 1,650 บาท ลงทุนครั้งเดียว คุ้มค่าแน่นอน สนใจคลิกที่เพจ Winner Solar Cell ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวถึงทีม True Bangkok ในเรื่องนี้ว่า เราประเมินคู่แข่งต่ำเกินไป ทีม True Bangkok จากไทยลีก มีความเร็ว ความคม และความกระหายมากกว่าเรา นั่นแหละคือความแตกต่างของบอลระดับนี้ ดังนั้นในเกมนัดที่ 2 จะต้องทำให้ดีกว่าเดิม มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แฟนบอลที่กำลังด่าทีมว่าเป็นทีมขยะ ควรใจเย็นลงกว่านี้ เพราะนี่คือฟุตบอลระดับเอเชีย ระดับนี้มันยากในทุกนัดอยู่แล้ว ดังนั้นเราควรให้กำลังใจมากกว่า เพราะยังไงยังมีการแข่งขันเหลืออีกหนึ่งเกม มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า เกมสวนกลับของทีม True Bangkok นั้นอันตรายมาก ทีมแมคคาเธอร์ดันสูงแล้วโดนลงโทษ ดีนะที่ยังเสียแค่ 2 ประตู หวังว่าเกมในบ้านเราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ มาต่อกันที่ชาวออสเตรเลียคนต่อมา เขาได้มากล่าวยอมรับต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า เราจะต้องเคารพทรูแบงค็อกทีมจากไทยลีก พวกเขาสมควรเป็นผู้ชนะในคืนนี้ พวกเขาทำได้ดีจากการจบสกอร์และการครองบอลตลอดทั้งเกม แพ้แบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน ความคิดเห็นชาวออสเตรเลียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันดูเกมนี้แล้วมันอึดอัดมาก ทีมของเราเป็นรองทุกๆด้าน โดยเฉพาะจังหวะเปลี่ยนเกม ทีมทรูแบงค็อกลงโทษทุกความผิดพลาดของเราทั้งสิ้น และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวออสเตรเลียคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ในเรื่องนี้ว่า ถ้าในการแข่งขันนัดที่ 2 ที่เราเล่นในบ้าน ทีมแมคคาเธอร์ยังเล่นแบบนี้ ก็เตรียมตัวตกรอบได้เลย ไม่มีอะไรที่สู้พวกเขาได้ ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียน โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ทีมจากไทยลีกทั้ง 3 ทีม สามารถเอาชนะทั้ง 3 ทีมได้ในการแข่งขัน ACL มันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ช่องว่างของคุณภาพยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นทุกๆปี จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่า ต้องให้ความเคารพต่อทีมจากไทยลีก ระบบลีก และการลงทุนของพวกเขา มันเห็นผลชัดเจนมากในเวทีระดับเอเชียแบบนี้ จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า สโมสรจากไทยลีกนั้น ไม่ได้มีเพียงผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพเพียงอย่างเดียว แต่ผู้เล่นท้องถิ่นของพวกเขาก็มีฝีมืออยู่ในระดับเอเชียด้วย จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่า มันชัดเจนแล้วว่า ทีมจากไทยลีกเป็นรองแค่ทีมจากเจลีกและเคลีกเท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็กำลังทำให้ระยะห่างของช่องว่างนั้นขยับเข้าใกล้กันมากทุกที จากเมียนมา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นี่เป็นสัปดาห์ที่น่ายินดีของคนไทย ที่สโมสรของพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 3 ทีม สมกับเป็นลีกอันดับที่ 1 ของอาเซียนอย่างแท้จริง จากสิงคโปร์ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวในเรื่องนี้ว่า ถ้าลีกไหนต้องการที่จะพัฒนา ต้องดูไทยลีกและศึกษาจากพวกเขา เพราะในตอนนี้ไทยลีกอยู่แนวหน้าของเอเชียแล้ว จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า ในเกมนี้ทีมแมคคาเธอร์จากออสเตรเลีย สู้ทรูแบงค็อกไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสในการทำประตู หรือการครองบอลตลอดทั้งเกม มันแตกต่างกันจริงๆในเกมนี้ จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมนี้ทีมทรูแบงค็อกคือผู้ชนะโดยสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาต้องเตรียมตัวรับความกดดันในเกมนัดที่ 2 ให้ดี เพราะทีมแมคคาเธอร์จากออสเตรเลียจะต้องจัดเต็มแน่ๆ จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมจากออสเตรเลียจริงๆใช่ไหมทำไมพวกเขาถึงเล่นได้ห่วยกันแบบนี้ ถ้าเจอกับทีมสวายเลียง พวกเขาก็คงแพ้ไม่ต่างกันจากกัมพูชา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นต่างชาติคือตัวแบกทีมของสโมสรจากไทยลีกอย่างแท้จริง พวกเขาโชคดีที่มีนักลงทุนกล้าทุ่มแบบนี้ ถ้าเวียดนามมีแบบนี้ก็คงจะดีเหมือนกัน จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่าถ้าทีมทรูแบงค็อกเอาชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ พวกเขาจะได้เจอกับทีมของอันฮานอย มันจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนจากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ไทยลีกสามารถเอาชนะได้ทั้ง 3 ทีมเลยในสัปดาห์นี้ แบบนี้คะแนนใน ACL ของพวกเขาก็จะบวกขึ้นไปอีก เวียดนามคงตามทันยากจากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวออสเตรเลีย และชาวอาเซียน หลังจากที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเอาชนะแมคคาเธอร์ FC จากออสเตรเลียไปได้ 2-0 ในการแข่งขัน AFC Champions League 2 2025-2026 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เลกที่ 1 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้